เพราะดวงตาคือสิ่งสำคัญ ถนอมดวงตาคู่สวยให้มองได้สดใสยาวนาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NAIYANA นวัตกรรมแห่งการผสานคุณค่าจากธรรมชาติที่มีคุณสมบัติพิเศษในการบำรุงสายตา สารสกัดดอกอัญชัน สารสกัดดอกดาวเรือง สารสกัดสมอพิเภก สารสกัดโกจิเบอร์รี่ เบต้าแคโรทีน อบเชยผง สารสกัดจาก Bilberry เป็นต้น NAIYANA ทรงคุณค่า ช่วยลดอาการระคายเคืองตา อาการตาแห้ง ตาแดง และปรับสมดุลในตา รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลหลังอาหาร NAIYANA หนึ่งกล่อง บรรจุ สามสิบ แคปซูล อย่าปล่อยให้ดวงตามืดมิด แล้วค่อยคิดแก้ปัญหา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NAIYANA ดูแลสุขภาพคุณ ดูแลสุขภาพดวงตา